สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอกะหล่ำปลีผัดไข่ เมนูอร่อยแบบง่ายๆ ไม่มีเนื้อสัตว์ครับ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก ทานผักแล้วดีต่อสุขภาพครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่ 4 ฟอง กะหล่ำปลี 400 กรัม แครอทครึ่งถ้วย กระเทียมสับ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำเปล่า น้ำตาลทราย และพริกไทยป่นครับ ตั้งกระทะเปิดเตาเติมน้ำมันพืชพอประมาณ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ไข่ลงไป 4 ฟองครับ พอไข่ขาวเริ่มเซ็ตตัวก็ยีไข่แดงให้กระจายกันครับ ผัดไปจนสุกประมาณ 80% ก็ตักขึ้นพักรอไว้ครับ กระทะใบเดิมเติมน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะ ผัดไปจนกระเทียมส่งกลิ่นหอมก็เติมกะหล่ำปลีลงไป 400 กรัม ผัดคลุกเคล้าให้กะหล่ำปลีโดนน้ำมันสักครู่ พอเริ่มจะสุกก็เติมน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ แครอทหั่นฝอยครึ่งถ้วย ใส่ไข่ที่เตรียมไว้ลงไปครับ เติมพริกไทยป่น 1 ช้อนชา กะหล่ำปลีสุกตามต้องการ ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพร้อมรับประทานครับ กะหล่ำปลีผัดไข่หอมอร่อยแบบง่ายๆ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ